ตู้นี้นะคะจะเริ่มต้นกันที่ราคา50 บาท
เริ่มต้นที่ 50 บาทนะครับ
มาดูกัน
อันนี้กำแพงเงินครับสวยๆครับ
ครับ กำแพงเงินค่ะ50 บาทจ้า
สวยๆ 50 บาทครับผมกำแพงเงิน
50 บาทนะจ้ากำแพงเงิน
ครับ แพงเงิน50นะครับ
โอเค
นางฟ้าครับ50 บาทครับ
นางฟ้า50 บาทค่ะ
สวยๆเลยครับล้นๆครับ
ครับผม
มัคควานรังสรรค์นะครับ
มัคควานลังสรรค์นะคะ
50 บาทครับผม
นี่เราไลฟ์ไปขายไปแล้วก็ถอนหญ้าไปเนาะกบเนาะ
ใช่ครับ
ดีจังเลย
ดีครับ <laughs> อันนี้ดี
<laughs> นี่ถ้าพี่ป้อมมาหาทุกอาทิตย์นี่ตู้คือจิเกี้ยงเนาะ
ตู้
เออ
เท้าไกรลาดครับ 50
เด็ก นี่
ไกลสอนไกลสอน
บาทครับ
เท้าไก่สอนพ่อใหญ่
เท้าไกรสอนเหรอ เท้าไกรสอนครับ50 บาทครับ
<laughs> เท้าไก่สอนนะคะท่านผู้ชม50 บาทค่ะ
หน้าไม้ไม่ค่อยรู้ว่ามั่วไปก่อนครับ เท้าไกรสอน 50 บาท
<laughs> เท้าไก่สอน 50นะคะ
ครับ50 บาทครับปลาบูทอง 50 บาท
โอเค นี่ต้นเล็กนะอันนี้คือกระถาง 4
ต้นเล็กครับกระถาง4นะครับ
จ้า50นะคะต้นใหญ่เราก็มีให้ชมแล้วนะ100
ครับ
150มีหมดเลย
ครับ
ตามไซส์นะคะ
50 บาทนะครับ อันนี้คืออะไรบุ้ง บุ้งอันนี้อะไรนะ
อะไรนะคือ อะไรล่ะ
ชื่อมันจางครับ 50 บาทครับ
ชื่อจาง ชื่อจาง อะไรสักอย่าง
นั่นเป็นเทพกนก
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็หรอ
อะไรสักอย่างอ่ะ 50 แล้วแหละ
อะไรสักอย่างนี้นะครับไม้มีชื่อนะครับ 50 บาทครับกระถางนี้ครับ
ครับ เดี๋ยวไปเล็งชื่อให้
เดี๋ยว
อะไรเอ้า
ให้เขาไปเรียงชื่อให้ครับ
เล็งซิเล็งซิชื่ออะไร50 บาท
50 บาทนะครับผม
นำโชค
นำโชค
แต่ทำไมใบยาวอ่ะปกติใบกลมนะ
นำโชค นำโชคครับแผงหรือเปล่าครับ
เอามันแผงเปล่าแผงหรือเปล่า
ตัวนี้น่าจะแผงค่ะ
หรอนำโชคแผง
พันเรือง50 บาทนะคัรับแดงๆสวยๆเลยนะครับ
พ นเลือง พันเลือง50นะคะ
ล้นๆนะครับผม
พันเลือง 50มาดูไซส์50เยอะเลยแหละนะคะ
พันเรือง 50นะครับ เอาต้นไหน ต้นไหนอีกอ่ะ อันนี้ลู
ตัวนี้สุโขทัยค่ะ
นี่สุโขทัยนะคะ
50 บาทค่ะ
สุโขทัย50 บาทค่ะ
กไม้ครับ อันนี้ลูกไม้
ตัวนี้ลูกไม้นะคะ
50 บาทนะครับผม
50 บาทเช่นกันนะคะ
ลูกไม้เมล็ดนะครับผม
โอเค
50 บาท
ตัวนี้ไก่แก้วมาลายทองนะคะ
ไข่แก้วมาลัยทองไซส์4 นิ้วนะคะ4 นิ้ว 50 บาทค่ะ
50 บาท
นี่
นางผิวแผงนะครับต้นนี้
นางผิวแผง
ใช่ครับนางผิวแผงครับ
ค่ะนี่
ต้นนี้ให้50เหมือนกันครับ
โอเคค่ะนางผิวแผง
สวยๆเลยนะครับสวยนะครับไม้แผง
ค่ะสวยดี
ผ่าแผงครับ
ครับผม
อันนี้เป็นลูกไม้ติดด่างนะคะ
ลูกไม้นะคะเป็นลูกไม้ติดด่างนะคะอันนี้
ทุกใบเลยนะคะ
นี่ค่ะ
อันนี้100เดียวค่ะ
100 บาทนะคะลูกไม้ติดด่างนะคะ100 เดียว
ไม้เมล็ดนะคะตัวนี้
ไม้เมล็ดนะคะ มาชมกันต่อเลยนะคะท่านผู้ชม
อันนั้นลูกไม้ด่างขายเลยก็ได้นะ150 นะ
มาชมกันต่อนะคะ
ใครชอบด่างสวยๆแบบนี้
อย่างนี้อันนี้ก็คือ
อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดเพชรสุวรรณโชค
โอเค
ตัวนี้150 ค่ะ
ให้ 150ครับ
150 บาทนะคะลูกไม้ด่างไม้เมล็ด
ครับด่างสวยนะครับ
นี่นะคะ
ลูกเพชรสุวรรณโชตินะคะ
อันนี้ก็150เหมือนกัน
150 150 เช่นกัน
อันนี้ก็ลูกเหมือนกันใช่
ฝักเดียวกันเนาะ ฝักเดียวกันนะคะลูกเพชรสุวรรณโชตินะคะ
ฝั่งเดียวกัน
ตัวนี้ออกใบไทย
เนาะ
ป้อม
ถึงแม้จะเป็นฝักเดียวกันหน้าเขาไม่ได้เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมไม้เมล็ดอ่ะ
ครับหน้าไม่เหมือนกันครับไม้มันออกได้หลายหน้าครับ
ใช่ เนาะ พองไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้คืออะไรอะบุ้ง
อันนี้
อันนี้เศรษฐีหมื่นล้านนะคะ
เศรษฐีหมื่นล้านค่ะ
นี่นะคะ
เศรษฐีหมื่นล้าน
ใช่ ด่างสวยๆแบบนี้ต้นนี้100เดียวนะคะ
ต้นนี้100 เดียวนะคะท่านผู้ชม นี่100 เดียวนะคะ100 เดียวนะคะนี่สวย สวัสดีคุณกัญญาค่ะทาง YouTube ทั้ง Facebook ด้วยนะคะ สวัสดีทั้งสองทิศทางเลย
อันนี้เทวกรรมรังรักค่ะ 50 บาท่นะคะ
มาดูต่อ แน เทวกรรม50 บาทอุ้ยเธอหลอดใหม่มันด่างหรือเปล่า
ด่างครับ
ด่างค่ะ
50หรอ
ใช
50
่
ไว้เทวกรรม
อันนี้ลูกไม้นะครับ
<laughs>
50 บาทลูกไม้
อันนี้ลูกไม้50
ใช่ครับผมลูกไม้
โอ
เม็ด
ใครชอบ
เคค่ะ
สวยนะคะ
ดำๆเม็ดสวยๆครับ
ค่ะ สวัสดีนะคะคุณแหวนสวัสดีค่ะมาชมบอนสวยๆกันนะคะ
อันนี้สุรพลไซส์50นะคะ
ไซส์เล็กเนาะ
ค่ะ
สุรพล50 บาทค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นงามวงวานนะครับผม50 บาท
โอเคค่ะงามวงวาน50 บาทนะคะ
ครับ สวยๆนะครับเนี่ย
งามวงวานคือบอนใบกลมใช่ไหม
เป็นบอนใบไทยครับผม
บอนใบไทยนะอ๋อแต่ว่ารูปทรงก็คือ
ครับผมเป็นบอนใบไทย
มันจะมนๆอ้วนๆหน่อยเนาะ
จะ ครับ มันอ้วนๆครับเหมือนคนปลูกเลยครับ
ค่ะ <laughs> เอา มุ่งช็อต feel <laughs> ช็อต feel
อันนี้คือปิ่นรัดนะคะ
ปิ่นรัด
ใช
ปิ่นรัดปิ่นรัดค่ะ
่ ปิ่นรัดไซส์นี้อยู่ในกระถางสีนะคะ ต้นนี้100เดียวนะคะ
100 เดียวนะคะปิ่นรัดค่ะ
นี่ค่ะ
นี่
พันเรือง50 บาทนะครับ
ไหนนี่ไซส์นี่พันเรืองนะคะไซส์4 นิ้วนะคะ
สวยๆ ใช้กระถางสีนะครับ
50 บาท
เป็นกระถางโตเร็วนะครับ
เนาะ
บอนอย่างนี้ครับ
ปีกินนารี50 บาทค่ะ
นี่นะคะไซส์ 50 บาทก็มีนะคะปีกินนารีมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลย
ค่ะ
50 บาทก็มี
50
แต่ละแม่กุสุมาก็มีนะคะ บอนใบม่วงนะคะ
นี่
บอนใบม่วงนะคะ แล้วบอกเลยว่ามันแตกกอเก่งมากเนาะแต่ละ
ใช่
ใช่ค่ะ
แม่
อันนี้ไม่กล้า
แตกกอเก่งมาก เนี่ย
ตัวนี้นานแล้วนะคะแต่ไม่เปลี่ยนกระถางสักที
ค่ะ
แต่อยู่ได้
<laughs> อยู่ได้ เออ
หนูลาก
ดู
หัวก็มีแหละค่ะ
<laughs> นะ
นี่นะคะ
กระถางนี้ให้เท่าไหร่อ่ะแต่ละแม่
100 เดียวค่ะ
ร้อยเดียวร้อย
กี่
มี
เดียว
ต้นกี่ต้น
หัวนะคะนี่
มันเป็นกอเลยนะเอาตรงนี่
ก่อนแล้วนะครับเอาไปเปลี่ยนกระถาง
โอ้ย น่าจะ3-4 ต้น 5ต้นนู้นน่ะ
นั่นเองร้อยเดียว
หลายเดียวครับผม
เนาะเป็นบอนใบสีม่วงนะคะเนี่ย
นี่นะคะ ค่ะ
ร้อยเดียวร้อยเดียว
บอนเก่านะครับ
สวย
หายากนะครับเมื่อก่อนนะครับ
เลี้ยงนอกตู้สบายเลยนะคะเนี่ย
ใช่ เป็นบอนก้านเล็กที่เลี้ยงนอกตู้แล้วแตกกอเก่ง ตัวกุสุมา
ใช่
นอกตู้นะครับ
เนี่ย
ลูกไม้ตัวนั้น
อันนั้นอะไรอ่ะ
มี3ต้นนะครับ3สีเลยสีชมพูสีเขียวด่างขาว
ด่างนะคะ
เป็นลูกไม้ใบด่าง
หน่อก็ด่างนะคะ
ลูกไม้เมล็ดใบด่างนะคะกอแน่นๆเลยนะคะ
ใช่ ตัวนี้ขายเท่าไหร่
ขายเท่าไหร่คุณ
150 บาท
ร้อย
เฮ้ย จริงเหรอ
จริง
<laughs>
อันนี้เรื่องจริงนะครับ
ลั่นวาจาเก่งมาก
ลั่นไปแล้วครับ150 ครับ
เอา 150เด้อท่านผู้ชมนี่นะ 150
ต้น
มีหน่อด้วยนะคะ
เอา
3 ลายต้นนี้3ต้น3ลายนะครับ
มันแน่นมากเลยอ่ะ แล้วมีลูกแล้วด้วยนะ ทั้งลูกทั้งหน่อมาเพียบเลยแหละดูดิ
ใช่ด่างเหมือนแม่เลย สวยนะคะ
150
น่าจะเป็น ใบม้วนๆเหมือนคุณหญิงทองม้วน แต่ว่าด่าง
แต่ว่าด่างไงนี่ไงมันด่าง
อันนี้ลั่นนะครับราคาลั่นนะครับ
ลั่น
ลืมดูครับลั่นไปก่อนครับ
เอทันก็เอ็มนะคะ
ต้นนี้
<laughs> กบตลกกบอ่ะ
ลูกไม้เมล็ด
พอเมียไม่มาขาย150หมด
อ่ะตู้อื่นกันต่อ
ไปไป